ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ค่ะ ลงคลิปนะคะ ขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ท่านเมตตาค่ะ ซื้อสังกะสีนะคะทำโรงรถให้นะคะ ค่ะนี่ก็ค่ะท่านก็เมตตาด้วยค่ะ ซ่อมรถให้แม่มะลินะคะ ค่ะก็15,000คะแนนท่านก็ซ่อมให้ค่ะ เพราะว่ารถนี่ก็ต้องใช้งานนะคะ ไว้ขนหญ้าให้แม่มะลิ ค่ะยก <laughs> ค่ะมันซ่อมหลายอย่างก็ขอบคุณท่านนะคะที่ให้ ค่ะคะแนนค่ะนี่ก็เป็นรถที่ท่านนะคะ เป็นรถสเล้งนะคะ ที่แม่ควาน ไปขายของที่หาด ค่ะท่านเมตตารถสเล้งให้ด้วยนะคะทำให้ทุกอย่างเลยกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะอนุมองยะเนย่าวันนี้ ยาสูบ ไอยาสูบล้อมองโจแน่ว่าล้ออยู่มูลว่าล้ออยู่ ค่ะท่านก็ค่ะให้สังกะสีนะคะ ลงรถ ค่ะ ค่ะนี่ก็พ่อค่ะนั่นนุ ค่ะก็ ค่ะนี่ก็พ่อมาด้วย <laughs> ค่ะ มาอยู่พัทยาด้วย ค่ะเดี๋ยวนะคะทำลงรถ ค่ะนี่ก็ได้ทั้งมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ ค่ะได้ทั้งรถสเล้งนะคะ ลงรถที่คุณแม่ท่านเมตตา ค่ะมีคะแนนให้มานะคะ ขอบคุณท่านมากๆนะคะ ค่ะก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คุณแม่ ค่ะท่านไม่ประสงค์ออกนามค่ะท่านก็ช่วย ค่ะเพื่อให้มีลงรถนะคะ ได้มีร่มอยู่ ค่ะก็ขอคุณแม่นะคะ ท่านอายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บความไข้อย่าให้มีนะคะ ค่ะท่านก็เมตตานะคะ นี่ก็เป็นโรงรถค่ะ ค่ะยาวไปนู่นเลยนะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ค่ะแม่ควานก็ขอจบคลิปนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญด้วยนะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนาม ค่ะ สวัสดีนะคะ